สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่ยายดวนหาอยู่หากินพาพี่พาน้อง เข้าป่าหาเห็ดอีกเด้อดกเต็ง มาตามตีพี่น้อง หาเห็ด จักกี่มันประมาณพี่น้องจ้า เข้าป่าหาเห็ดอีกแล้ว มากับสามสี่พี่น้องดอก วันนี้วันอาทิตย์ วันอาทิตย์หยุดหนึ่งวัน เข้าป่าหาเห็ดจ้า เด้อมันมีมันเด้อก็ค่อยมาลุ้นกันเด้อจ้าเด้อ เห็นตรงไหนเด้อยายดวนจิตถ่ายให้พี่ให้น้องชมอีกดอก หาเห็ดคือเก่า มันบ่มันเด้อก็จิตคนหนึ่งอะนู่นอีกสองคน มาสามสี่พี่น้อง เข้าป่าหาเห็ดจ้า เห็นยัง ฮะ ดอก เห็ดไอ้หลายดอกไหม มามามาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เห็นเห็ดคนหรือบ่ ไหน ป๊าดงามแท้
งามเดี๋ยวเพิ่นก็สิให้อีกอยู
โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่
่
พี่น้องเอ้ยอ้าวเจ็บเจ็บที่ใดไปอีก คุดคุดเออคุด
เอ้ย อืม
เด้อนี่มาก็หนองสาวนี่
งามงามงาม
ยายยวงก็หนุ่มยายลัน
อืม
ได้แล้วพี่น้องเอ้ยมันแหละมันมันแหละ
แล้วแล้วแล้วงานแล้ววัน
เห็นไหม เออเลือนหูเลือนตาขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ได้เห็นยายดวนที่ถ่ายให้พี่ให้น้องชมอีกดอกจ้า เออ เออ เด้อพี่น้องเด้อนี่เฮ็ดข้าวไข่ ยายดวนไหลดงน่ะ เฮ็ดข้าวไข่ งามแล้ว มายัง เรียกหากันแต่เช้าพี่น้องเอ้ยก็มัน ป่ามันกว้างเนาะ ไปยายไปแล้วก็ไม่เห็นกัน เดี๋ยวอย่าดวนเห็นกับจิตไทยพี่ให้น้องดูอีกเด้อ เออพี่น้องเด้อนะ อย่าดวนเห็นเห็ดเขาไข่ดม อ้าโถ โลกแกเทะ โดยไรเถะ เดิน ยายดวนกับมันคือกันเลยจ้า พี่ลาน ลานเอ้ย อยู่มองได้ล่ะ เด้อได้ดวนติดตามเขาอีกก่อน บ่ถอยได้หาเฮ็ดดอกวิ่งตามตะเขา หลับตามีได้ ฮะ เด้อพี่น้อง เห็นวันหมานแล้ว เฮ็ดคน มาแหละมาแหละคนมาได้กู เห็นโคนดอกหนึ่งงามกัน คักคักพี่น้องเอ้ย ก็จะได้วิ่งตามเขาโตอีก ก็จะพอได้กินอยู่ดอก มันอยู่ลำปลาชุ่มๆมันนี่แหละ เดี๋ยวดวนจิตไทยผีน้องดูอีกเด้ออีดวนเห็นก่อน เด้อพี่น้องเอ้ยนี่อีกดอกหนึ่ง เฮ็ดเขาไข่ เขาไข่งามๆ สวยๆเลยจังมีเมขู่มือไอ เห็ดข้าวไข่ สวยๆเลยพี่น้องจ้า ได้แล้ว หนึ่งดอก
เธอน้องก็จะได้คือกัน
เดี๋ยวกันเด้อ โอ
งามเด้อเด้อ้
คักคักเนี่ย
คักคัก
อืมแง่นาหนึ่งไปไล่น้องเอ้ยเจ็บเฮ็ดไข่เฮ็ดโคนน่ะโพดโพเอ
เฮ็ดคนเอาจอบจอบ
อเอาจอบน่ะ อืม ดอกยังใหญ่เด้อพี่น้องเจ้า
อีพออีแม่เอ้ยเนี่ยมันงามอัศจรรย์มันไหล
ดูอะวา ด นี่แหละมันงอกอยู่เทิงนี่แหละเขาจะหาหมดไอ้
อ่าเล็กพัน
ดอกยังงามเป็นจิคุดเอาแบบมันหนกนี่นี่
นี่ขาวไปนี่
พี่น้องเอ้ยดอกหนึงงัดเป็นงัดหัวมันหนกเด้อ
งาม
คักเอานี่มาไกลๆดอกกล่องเอองาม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 
อู้งาม งาม งามงามงาม
เฮ็ดน้ำแป้ง อีล้วนกับมันคือกัน เฮ็ดคนเลยจ้ะเด้อ ดอกบ่ใหญ่ดอก เฮ้ยเฮ้ย หามาหมดเลยจ้ะ ยายได้เฮ็ดคนนั่นแหละ
เซลฟี่เลยนี่
ดูสิ อัน
เออเฮ็ดโคน
อันใดนิดน้อยนะฉันบ่ได้หลายแต่เขาดอกค่ะ คือปีด้า ไหลสด จ้ะ นู่นทั้งงุนฉันไม่ได้ไปดอก นู่น ฉันก็มาตรงนี้มากิน จักแล้ว มันก็จิมีแล้ววะ เจ้า พี่น้องเอ้ยเฮ็ดก็งอกห่างๆ คนก็หลายแท้ แต่ใดพอได้แกงอยู่ดอก มันอยู่แต่ว่ามันไม่หลาย ไหน เฮ็ดคา เอาไปทั่ว เฮ็ดคา เฮ็ดคาเฮ็ด เฮ็ดคาเฮ็ดโคน เฮ็ดข้าวไข่ก็มีเห็นพี่น้องเอ้ย คนหลายโผดกูมามึงมา ลำจนปลากวางถกกวางก็กินมีเลือตาขนกวะ เอ
มา
อ
กัดดากกัดก้น
เอาเอายกนั่ง ปาดดู
จะโยกขึ้น
คักเด้อพี่น้องเอ้ย ชูขึ้นอ่ะ
ไปพอดีก็หัก
เออ ปาดเฮ็ดคนใหญ่เฮ็ดคนอยากเด้อจะเขาเรียกเฮ็ดคงอะไร
เฮ็ดปวกตาบเดี๋ยวนี่
มันยายคักยายแม่นเด้อ
เขาเรียกเฮ็ดปวกตาบ
เออ
เอาเอาไว้ซะเดี๋ยวที่หักก่อน
ปาด เออพี่น้องเอ้ย เขาปลาไม้แล้วนี่ เห็นสักดอกอย่างนี้ละ
วันนี้นะ
ปาดโถ คักคักเอาเอาลูก
ขุดขุด
มาคุดคุดเด้อนี่เฮ็ด ตะไคร่
ไข่ก็นายคน
โอ้เฮ็ดโคนเนาะ
อืม
ดอกใหญ่ใหญ่ อ้อๆเลยแล้วกำลังอ้อๆเลย
เป้าเลยเลย ขุด ขุดเอา ขุดไป
เอารากมันไว้ดึงลูกเอ้ย จะเอาหมดนี่
เอาหมดลูก
เอาไว้เชื่อปีหน้า
วันนะ
อืม
ทำไม
คักคักคักอ้าถูกอ้าไก่ๆดูเอา
ยาวเหลียวเลยยาวเหลียวเลย
ปา ด งาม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 
กำลังเสาะเป้า
โซะเปล่าโซะเปล่า
เสาะเป้า
เฮ็ดตะไคร่เด้อนี่ยายดวนมาปะอยู่ก็ตอน ดอกใหญ่โผดโพ บานยันถึงแล้ว มีดอกเดียวนี้ เด้อนี่ยายดวนเห็น เฮ็ดเขาไข่นี่มันงอกอยู่ก็ตอน มันบังเขาอยู่ ถ้ามีบังดูปะนี่มันมืดแหละไปแล้ว อืม ยังเก็บปวดลูกค้ามันอยู่นี่ อ้าโถ โชคใจแท้ มันเด็ดทีนี่ ปักคือดอก เด้อพี่น้องเด้อ นี่ล้วน เห็นเห็ดโคนเด้อ ล้วนเอาตะแคงนี่แหละ ลองหาโฉกหามัน เรือเฮ็ดจิงหก หมานตะโดกใหญ่ๆเด้อวันนี้เห็ดโคน คักคักคัก
พี่น้องเอ้ยเดือนลาแล้ว สิกลับบ้านนะครับบ้านมือนี้ พอได้กินแล้วครับ
เออน้ำมากปางหนูแก้วเฮ็ดคน
เอา
ก็ได้พอได้กินอยู่พี่น้องเอ้ยวันนี้เข้าป่าหาเฮ็ดนะ
เอาของตุ๊กตาไป มันมาขักเขาด้วย
มันมันมัน พี่น้องเด้อวันนี้ พามาหาเข้าป่าหาเฮ็ดคือเก่า วันนี้ด้วนหาอยู่หากิน เข้าป่าหาเห็ดเหมือนเดิมจ้า เฮ็ดก็พอได้กินอยู่ พอได้แกง อันนี้ยายดวนหาอยู่หากินพาพี่พาน้องเข้าป่าหาเห็ด เด้อวันนี้ ประมาณอยู่คือเก่า แล้วก็จะกลับบ้านแล้ว รอพี่รอน้องมา ยายดวนหาอยู่หากินก็พามาถ่าย ปลาเฮ็ดนี่แหละเด้อ ยายดวนหาอยู่หากินก็จิบ ไปหารถแล้ว ได้เวลากลับแล้ว พอได้แกงแล้วจ้า ยายดวนหาอยู่หากิน พาพี่พาน้องเด้อวันนี้ยายดวนหาอยู่หากินก็จะขอปิดคลิปไปเพียงแค่นี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับยายดวนหาอยู่หากินกดกระดิ่งติดตาม แจ้งเตือนจ้าสวัสดีจ้า